สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมเสื้อกีฬาเสื้อกลุ่มทุกชนิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลายเสื้อที่เห็นอยู่นะคะ เป็นงานเสื้อโทนสีแดงดำนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีมิติฟุ้งๆนะคะ เป็นลวดลายเป็นมิติงานเสื้อนะคะ ที่เป็นเงาสีดำๆเพิ่มเข้ามาทำให้งานเสื้อนะคะ ดูเท่มากขึ้นเลยโหดๆนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นงานเสื้อทีมนะคะ มาจากหน่วยงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับลายเสื้อนะคะ สามารถใส่เอกลักษณ์ของงานนะคะ เหมือนกับทีมนี้ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างชะแดนนี่เลยค่ะอ่ะ เห็นภาพปุ๊บพอนึกออกไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคือภาพเสาไฟฟ้าของเรานั่นเองเป็นภาพเสาไฟฟ้าที่กำลังมีพี่ๆทีมงานนะคะกำลังเข้าไปดูแล สายไฟเสาไฟให้นั่นเองนะคะ ลูกค้าชอบลวดลาย ชอบดีไซน์ ชอบเอกลักษณ์งานเสื้อนะคะ ที่อยากจะใส่ใส่ภาพใส่รายละเอียดเพื่อสื่อให้ถึงรายละเอียดของร้านตัวเอง บริษัทตัวเอง โลโก้ตัวเองนะคะ สามารถจัดได้ทั้งตัวเลยค่ะ เหมือนกับทีมนี้นั่นเองนะคะอ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับงานวันนี้ค่ะ เป็นงานโปโลหรือเป็นงานคอปกนั่นเองนะคะ คอปกนะคะจะเล่นเป็นสีดำค่ะ สีดำเข้มสีดำสดเลย แล้วก็ตัวเสื้อนะคะ จะมีกระดุมมีกระดุมให้สองเม็ดนะคะสาบเสื้อมีกระดุมสองเม็ดค่ะ แล้วก็ลวดลายนะคะเขาจะเป็นมิติเล่นไล่สีค่ะ สีดำมาแดงแดงมาดำสลับกันวิงวิงนะคะ อันนี้ก็เท่มากเลย แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ ขาดไม่ได้เลยคือโลโก้ของการไฟฟ้านั่นเองนะคะ โลโก้ก็จะสวยคมชัดแบบที่เห็นตอนนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ จะมีลวดลายเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือลวดลายของพี่ๆทีมงานนะคะ ที่เข้าไปดูแลเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้า แล้วก็จะมีการขึ้นที่สูงอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะว่าอยากให้ใส่รายละเอียดของงานเสื้อเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเพิ่มเติมนะคะ ไปดูกันใกล้ๆกันค่ะ สำหรับงานด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะมีเขียนฮอตไลน์นะคะฮอตไลน์แล้วก็เป็นรูปเหมือน สายฟ้าฟาดนะคะ ตรงนี้ก็น่ารักดีค่ะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลย งานฟอนต์เล่นเป็นสีทองนะคะ งานฟอนต์งานตัวอักษร งานลายที่เป็นภาพนะคะ สีที่เห็นอยู่ตอนนี้สีจริงคือสีทองวิงวิงนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ สามารถสั่งได้เลย แล้วก็ใส่เพิ่มเติมนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็จะเป็นจะเป็นของรุ่น สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเวลาใส่เสื้อคู่กันเขาจะเป็นเฉียงๆแบบนี้เลยค่ะ เท่มากนะคะ ลงตัวมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะคะ จัดเลยนะคะ หรือว่าทักมาคุยกันก็ได้นะคะที่ ศูนย์หกสาม สี่สี่เก้าเก้า สองแปดสอง นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะที่ แอท พูสปอร์ต ค่ะ งานจริงนะคะ ถ้าลูกค้ามีโลโก้ มีข้อความ มีสปอนเซอร์อยู่แล้วนะคะ ใส่ได้ทั้งตัวเลยไม่อั้นนะคะ ไม่จำกัดโลโก้งานพิมพ์ ไม่จำกัดสีสกรีนนะคะ ชอบสีไหนสั่งได้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบเสื้อตัวเต็มนะคะ เสื้อตัวเต็ม ถ้าเราไม่ได้พับชายเสื้อค่ะ ปล่อยชายเสื้อยาวลงมา ก็จะเห็นว่าจะเป็นรูป สายไฟนะคะ สายไฟกับเสาไฟนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่พี่ๆทีมการไฟฟ้านะคะ ดีไซน์งานเสื้อมา ซึ่งก่อนผลิตงานจริงนะคะ เราจะมีการวางแบบให้ลูกค้าดูก่อนนะคะว่า ลักษณะแบบงานโอเคไหมโลโก้ตำแหน่งเอ่ออยู่หน้าอกถูกต้องหรือเปล่านะคะ มีการให้เช็คให้ลูกค้าช่วยเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าจะมาดูกันดูลายเสื้อดูรายละเอียดงานนะคะ ที่หน้าร้านก็ได้ค่ะ พิกัดนะคะอยู่ที่ทวีวัฒนาซอยเก้านะคะ หรือ add ไลน์เพิ่มเติมมาคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ